มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทางน้องมีความสุขหลายๆ สองคนหนึ่งคำสัญ
มันก็เชื้อโรคมันก็บ่กินนะมันรู้จักความอยู่
ญา ที่เคยบอกอ้ายว่า สิคอย ด้วยความหวัง แต่ก็พัง ด้วยความเป็น จริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ให้อยู่บน
โอเค
ดิน น้ำตาก็ล้นฝนก็ริน
เออโอ้โอ้โอ้
ก็เลยปลอบใจ นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ลำพัง ด้วยความมึน เมา
เอามาพ่อมา
หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าว่าบ่ สู้
ตอนนี้นะคะ เกษตรกรของเรานะคะ ว่ายน้ำนะคะเพื่อจะมาตรวจ
แยกระหว่างทางกับน้องสา
แปลงนะคะ
ให้คนข้างหน้าเขาเป็นคน สูง ไปโลดเด้ออายบ่ต้อง ห่วง
เบื่อนะกวกเยอะ
มาส่งจะไว้สำนีลา ปลายฟ้า
ถ้าบึกเลยคักเนาะ
ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง
อืม อืม
ระหว่างทางน้องมีความ สุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นน้อย ที่พา อาย มา มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอิหยัง ระหว่างทาง น้องมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น น้องเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่น พา
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ
มาส่งเจ้าได้
ขี่เรือนะคะวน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 อ้อมอ้อมอ้อมค่ะ
สำเร็จ เด้
อ้อมเกาะ
อ
เพื่อจะขึ้นหาดฝั่งขึ้นนะคะ
สมหวังที่ปลายฟ้า